ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ีผิวสวยด้วยวิพาดา
สนับสนุนโดยมั่นใจผมมั่นใจถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาติดต่อพื้นที่ขายของค่ะ
ขายอะไรเด็กครับ
ขายฝรั่งค่ะ
ฝรั่งกิมจิ
อุ้ยกิมจู
อ๋อกิมจู
ค่ะ
ไหนลองทำกิมจูใหม่สิครับ
กิมจู
นั่งรอตรงนี้ครับเดี๋ยวผมหาล็อกมาให้ดู
อุ้ย อะไรอ่ะ
พี่ส่วนครับ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ เออ <laughs> เออ น้องใช่คนเลยหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่หรอกค่ะ หนูเป็นคนกรุงเทพ ทำไมเหรอคะ
ถึงว่าล่ะ หน้าตาน้องอ่ะไม่เหมือนคนเลย
โอ้พี่หมายความว่าหน้าหนูเนี่ยเหมือนนางฟ้าใช่ไหมคะ
เฮ้อ หน้าน้องอะเหมือนปลวก
ใจร้ายอ่ะ
ล้อเล่น พี่ล้อเล่น เอางี้เดี๋ยวพี่พาน้องไปเลี้ยง
อุ๊ย เลี้ยงข้าวเหรอคะ
เลี้ยงหมูที่นครปฐม
ใจร้ายอ่ะ
ล้อเล่นเดี๋ยวพี่พาน้องไปเลี้ยงน้ำโอเคไหม
อุ้ยไม่เอาหรอกค่ะ หนูอ่ะเดี๋ยวนี้ทำน้ำทานเอง นี่ไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือน้ำเดี๋ยวนี้หนูก็ทำทานเองหมด
น้องจะประหยัดไปไหนเนี่ย
อุ้ยไม่ได้ประหยัดค่ะ หนูแค่ทำตามคำสอนของพระ
หมายความว่าไงอ่ะ
อ้าวก็เมื่อวานเนี้ยหนูไปวัดมาพระท่านบอกหนูว่านี่เราเนี่ยต้องหมั่นทำทานเยอะๆนะ
โอ้ยจะบ้าเหรอที่พระท่านบอกอ่ะเขาหมายถึงว่าให้ทำบุญทำทานไม่ใช่ทำอาหารทำน้ำทานเอง
ใจแล้ว นี่เราเข้าใจผิดมาตลอดเลยเหรอเนี่ย ขอบคุณ
โอ้ยก่อนขอบคุณอ่ะขอบปากนี่หนามากเลยนะ
อุ้ย บ้าเหรอหนาตรงไหนอ่ะ หนาเหรอ
เออ